นี่ ดูมือเสียบมาแล้ว ดูที่จะเสียบยังไง หนูใช้
แล้วพูดหากินนี่
นะรอยขุดหากินอันนี้เจ้าคุณใช้สีเขียวนะ ไปดูดิรอยขุดหากินเป็นยังไง
รอยมันมีน้ำทับไปนะ
ไหนอะ
เนี่ย รอยน้ำทับไปนะ แล้วลงไปใหม่
อ๋อนู่นน่ะนู่นน่ะนั่นแหละ
มีรอยวิ่งอุ้ยมีรอยขี้ด้วยรอยนั่งเล่นนี่ว่ะ
นะตรงนั้น ไหนรอยน้องเล่นเป็นยังไงเอาดูดิ
อุ้ยชิดน้ำ
อ่ะหนูเดี๋ยว
ต้นน้ำ
ไหนออก
มีรอยขี้อยู่นะ
นี่รอยนั่งเล่นนี่
สังเกตเป็นรอยขี้
เนี่ยนะรอยนั่งเล่นมีขี้ออกมาด้วยนะปุ๋ยอยู่ในพุ่มนี้ อ่ะดักรอยนั่งเล่น นี่มาดูรอยตีนหนูนะพี่น้องเนี่ย หนูใหญ่ปะ
ใหญ่
มีรอยอยู่แค่เนี้ยเนี่ยเดินมาเนี่ยเห็นปะ เนี่ย เดินมาแค่หน้าด้วงเนี่ย เจ้าคุณเสียบด้วงไว้เนี่ยนะเนี่ยมีรอยมาแค่เดินหน้าด้วงเนี่ยอ่ะ ชัดเจน ขึ้นด้วงเองน้ำหอมเลือกเอาสีอะไร โชว์เลยดิ สีอะไรโชว์ดิ
ม่วง
สีม่วง ตรงไหน ว่ารอยนั่งเล่น
เนี่ย
อ๋อ
รอยโขนอะ
สับเป็นโขดนะแต่รอยเดินมานี่ ไม่รู้ไปนู่นเปล่าไปปะ
ก็รอยมันวิ่งเข้าไปแล้วแล้วก็หยุดอยู่นะเห็นว่าไม่มีล้อต่อเนี่ย
เนี่ยเขาหยุดอยู่ตรงนี้อ่ะ ฟังเสียงเจ้าคุณบอกแล้ว <laughs> คุยนี่บอกขอใช้กลับ
เดี๋ยวตกปาก ถ้ากลับชอบลั่นฟาว
แต่ชอบลั่นฟาวไม่ว่าสองอันเนี่ยนี่ขุยใหม่เจ้าคุณบอกใหม่กิ๊กเลยจริงบอกว่า
โอ้โหก็ดูรอยวิ่งสิ
อ่ะแต่ขอเล่นกลับนะขึ้นเองได้นะอ่ะ เดี๋ยวหาน้ำหอมก่อนเอาสีอะไร
ไม่รู้
ให้เลือกเอา
เอาสีเขียว แล้วกลับมาจะลั่นฟาวไหม
ก็ดวงอันเลย
ดูรอยตีนมันดิ ไม่ใช่อะ
นี่พี่น้องรอยตีน
สีม่วงกับสีเขียวหรือ
ตีนหนูปะ เนี่ยเอาด้วงไว้ตรงนี้อัน
น่าจะเป็นหมา
เอากลับไปข้างบนเลยอ่ะจบ
กลับข้างบนด้วยข้างล่าง
อ่ะขึ้นเลยแล้วนะพี่น้องกลับ วางงั้น ฉีดน้ำหอม
ยัง เวลาก่อน
ต้องมัดให้ดีด้วยนะ
มันงั้นตาย
นี่รอยแบบเหมือนเขาใช้ยาก็เหมือนนะแต่ว่ารอยมันมีตัวแหละ
ไม่ใช่รอยมันกัดข้าวคุณมา
อ๋อเหรอ นะรอย
ก็ดูเดี๋ยวรอยแทะไม้นะ
เนี่ยรอยกัดเนี่ยรอยแทะไม้รอยอะไรนะพี่น้อง
เนี่ยรอยไม้นะ กลับลั่นใส่มือสิเรียบร้อยร้องไห้
อ่ะฉีดน้ำหอมปุ๊บปุ๊บ อันนี้ดวง อีกอันหนึ่ง
ดวงสีเขียว
การพลาด หรือจะพลาดสองอันเลย
พอสองอันร้องไห้
กูจะพลาดทั้งสองอันเลย นี่ ด้วงใช้สีเขียวกับใช้สีม่วง
ดูว่าจะเอาเข้าหน่อย
ดูรอยตีน นี่รอยตีน
อันนี้รอยเล็กใช่ปะล่ะ
นี่รอยนู่นรอยข่วน
รอยเล็ก
อันนี้รอยอันนี้รอย
ไม่ใหญ่มากแต่อันเนี้ยรอยใหญ่เนี่ย
อันนี้รอยพ่อมัน เสียบเลย
อุ้ยน้ำหอมเข้าแผล
เสียบตรงไหนก็
น้ำหอม
รอชม
น้ำหอมเข้าแผลโคตรแสบเลย
เอาแบบนั้นเลยไม่เอาเข้าไปในนาหน่อยนะหน้าตรงรอยตีนน่ะ รอยตีนใหญ่เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
ไม่ ก็ดูเห็นรอยขี้มันเยอะขนาดนี้เมื่อกี้
มันเข้าไปแน่มันหอม เชื่อไหมเหอะ
โอ้
เอาเหอะอ่ะ
เอื้อมไม่ถึง
ตรงไหนก็เอาสักที
ก็หนูเอื้อมไม่ถึงอะ
เอาตรงไหนก็เทียบอ่ะ
โอ้ ให้ดักนะ
ดักแล้วแต่หนูอ่ะหนูว่าตรงไหนดีก็เอา ไม่ทำตะลิงอย่างนั้นหรอ
เรา ปล่อยมันไม่เป็นไร
พี่น้องดูรอยตีนเนี่ยมีรอยตีนแค่ตีนเดียวนะเนี่ยเห็นปะตลอดแนวเลยเนี่ยวางด้วงไว้นี่นะ ไม่รู้อะหนูเล็กหนูใหญ่ไม่รู้นะ เสียบไปแล้ว วิ่งมานี่นี่ นี่ มีรอยเดียว